มาครับทุกคนเดี๋ยวมาดูรองเท้าที่หวายจะใช้เป็นรองเท้ากอล์ฟนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่รองเท้ากอล์ฟก็เลยจะต้องเอามาเล่าเอามารีวิวกันก่อนดูว่าถ้าเอาไปใช้จริงๆมันจะ work ไหมนะครับ แล้วนี่คือ On ฮะรุ่น Cloud Horizon ที่จะเอามาลองเป็นรองเท้ากอล์ฟไปใช้ในสนามออกรอบจริงๆนะ แล้วก็ในสนาม drive ก็ได้ด้วยนะครับ ซึ่งแน่นอนฮะใครตามช่องหวายอยู่แล้วหวายชอบรองเท้า ที่สำคัญเลยคือไม่ชอบใส่ซ้ำกับคนเยอะๆ ไม่ชอบใส่เหมือนใครทำให้ไปค้นหาสเปคไปดูนู่นนี่นั่นจนคิดว่าเจ้า On Cloud Horizon รุ่นนี้เนี่ยนะครับ น่าจะมีสเปคที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะฮะกับการที่เราจะเอาไปลองออกรอบกัน วันนี้ก็เลยได้มาใหม่กิ๊กๆเลย เดี๋ยวลองเอามาดูก่อนว่ามันเป็นยังไงก่อนที่เดี๋ยวคลิปหน้าเราค่อยไปออกรอบกันด้วยรองเท้าคู่นี้นะครับ รุ่นนี้เลยอย่างแรกรองเท้าที่จะใช้ออกรอบใช่ไหมทุกคน ต้องกันน้ำอันนี้คือคุณสมบัติที่หวายรู้สึกว่าขาดไม่ได้ เพราะว่าถ้าเกิดไปตีตอนเช้าๆที่ยังมีน้ำที่เขายังลดยังไม่แห้งดี ถ้าไม่กันน้ำเนี่ยเละเละเทะแน่นอนนะครับ แน่นอนรุ่นนี้ครับ waterproof นะครับทั้งหมดเลยนะฮะตรงนี้ก็จะมีเขียนอยู่ว่า waterproof นะครับนี่ตรงนี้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 นะฮะเอาล่ะกันน้ำแน่นอนนั่นคือข้อที่หนึ่งที่เราต้องการนะฮะสอง พื้น ต้องมีปุ่มเป็น spikelet เล็กน้อย ก็คือโอเคไม่ต้องเยอะเหมือนปุ่มรองเท้ากอล์ฟที่เป็นรองเท้ากอล์ฟสมัยก่อน อันนี้ก็เป็นปุ่มพื้นด้านล่างก็เป็น มีพื้นลักษณะนี้เล็กน้อยนะครับ ซึ่ง เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันว่ามันจะใช้งานจริงเป็นอย่างไงนะ เพราะต้องบอกก่อนนี่ไม่ใช่รุ่นกอล์ฟนะครับ นี่คือการเอามา adapt ใช้เพราะความอยากลองนะฮะ ทีนี้ครับทุกคนมาดูคุณสมบัติง่ายๆจำง่ายๆคร่าวๆของรุ่นนี้ก่อนนะ คือรุ่นนี้คือรุ่นของรองเท้าที่ใช้สำหรับวิ่งเทรลนะครับ ดังนั้นการวิ่งเทรลพื้นเปียก พื้นแห้ง พื้นหญ้า พื้นโคลน พวกนี้ เขาถูกดีไซน์มาให้รองรับอยู่แล้ว ดังนั้นมันทำให้หวายคิดว่าเฮ้ย งั้นลองเอามาออกรอบดูซิ จะเป็นยังไง อย่างที่บอกต้นคลิปกันน้ำเรียบร้อยนะครับ จริงๆหวายเคยเอารองเท้าเทรลของยี่ห้ออื่นๆไปออกรอบแล้วแหละ ผลปรากฏว่าเรื่องความลื่นเนี่ยไม่มีปัญหานะ เรื่องความนิ่มความนุ่มก็ไม่มีปัญหาเลยทุกคน แต่บางรุ่นที่เคยลองมาเนี่ย บริเวณพื้นตรงเนี้ยหน้าเท้าเนี่ยหน้าเท้าตรงเนี้ยบริเวณหน้าเท้าเนี่ยครับ รู้สึกว่าแอบแคบเกินไปหน่อย แต่รุ่นนี้ทำหน้ากว้างออกมาทำให้รู้สึกว่าดู สบายขึ้นนะครับ ไม่บีบรัดมาก งั้นเดี๋ยวจะมาลองดูคลิปนี้ก็เอามาเปิดหัวกันก่อนนะครับ เดี๋ยวจะเอาไปออกรอบดูว่าเป็นยังไง และเดี๋ยวรอติดตามเดี๋ยวมาเล่าให้ฟัง กับความอยากไม่เหมือนใครล้วนๆเลยคู่นี้ทุกคน Cloud Horizon